วันนี้วันจันทร์ที่ 30 สิงหาคมนะครับ 2564 วันนี้คณิตศาสตร์ชั่วโมงที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อเกี่ยวกับการคำนวณเศษส่วนนะครับ คุณครูขออนุญาตที่จะแชร์หน้าจอให้พวกเราดู จะใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้หน้าจอขึ้นแล้ว นักเรียนครับเห็นหน้าจอไหมครับ ตอนนี้
เห็นครับ
เห็นนะครับ เราก็จะมาต่อในเรื่องของการคำนวณนะครับวันนี้นะครับ
ครับ
เราจะต้องเน้นเรื่องการคำนวณให้เกิดความเข้าใจอย่าลืมจุดอ่อนเกี่ยวกับเรื่องของการบวกลบเศษส่วนนะครับ ให้แก้ไขเรื่องของการหาครณให้ถูกต้อง แล้วก็การตอบนะครับ เดี๋ยวการคูณก็เช่นกันนะครับ วันนี้เรามาดูว่า ทบทวนว่าการคูณเศษส่วนเนี่ยมันเป็นอย่างไร นะครับ จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการคูณการหารเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเน้นเรื่องการคูณก่อน แต่ว่าตัวชี้วัดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นะ คือจะต้องคำนวณเศษส่วนจำนวนคละให้ได้นั่นเองเห็นไหมครับ ยังเป็นตัวชี้วัดเดิม แต่ว่าจุดประสงค์วันนี้คือ ครูจะเน้นให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะแสดงวิธีทำการคูณการหารเศษส่วนและจำนวนคละได้ เรามาดูนะครับ นักเรียนครับ3คูณเศษ2ส่วน5ครูถามเธอง่ายๆก่อนนะครับ ว่า3คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ ถ้า3คูณ5
15ครับ
55
ถ้าเกิด3คูณ5มันได้15การคูณนั้นมาจากการบวกซ้ำๆกัน3คูณ5คือเอา5มาบวกกัน3จำนวน นะครับ3คูณด้วย5ก็คือเอา5มาบวกกัน3จำนวนนะ5บวกกัน3ตัวก็ได้15ใช่ไหมแต่ถ้าเกิด5คูณ3 5คูณ3หมายความว่าไงครับ เอา ถ้า5คูณ3หมายถึงเอา
เอาห้ามาคูณกันสามรอบค่ะ
ไม่ใช่ครับ เอา ไม่แม่นใช่ไหม เอา อะไรครับ เมื่อกี้3คูณได้5ครูบอกว่าให้เอาอะไรครับ
เอาห้ามาบวกกันหลายๆครั้ง
ได้เอา5 มาบวกกัน3ครั้งแต่ถ้าเกิด5คูณ3ก็จะสลับเป็นเอา
เอาสามมาบวกกันห้าครั้ง
3มาทำไมนะ เอา3มา
คูณห้าเหรอครับ
มาบวกกันห้าครั้ง
เอา3มาคูณเหรอต้องเอา3มา
บวก
เอา3มาบวกกัน5จำนวนเห็นไหมครับ3คูณ5เอา5บวกกัน3จำนวนแต่ถ้า5คูณ3เอา3มาบวกกัน5จำนวนนี่คือพื้นฐานการคูณนะครับที่ครูป .4 เนี่ยควรจะสอนมาหรือว่าครูป .3 เนี่ยควรจะทบทวนความหมายของการคูณให้นักเรียนทราบเอาไว้นะครับคือเอาจำนวนข้างหลังเครื่องหมายคูณเนี่ยมาบวกซ้ำๆกันนะครับ ซึ่งเธอจะสังเกตว่าถ้าเกิด3คูณด้วย5ก็คือเอา5บวกกัน3ตัวมันก็จะได้15ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเอา5มาคูณกับ3ก็คือเอา3มาบวกกัน5ตัวมันก็ได้เท่าไหร่เหมือนกัน
15ครับ
มันก็ได้15เหมือนกันเห็นไหมครับความหมายของการคูณคือ ดูตัวอย่างที่1นะครับ3คูณด้วยเศษ2ส่วน5ก็คือเอาจำนวนที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมก็คือเศษ2ส่วน5เอามาทำไมกันครับเอาเศษ2ส่วน5มา
บวกกันเหรอครับ
บวกกันใช่เอาเศษ2ส่วน5มาบวกกันกี่ตัว
สามตัวครับ
เอาเศษ2ส่วน5มาบวกกัน3ตัวเห็นไหมครับตัวที่จะบวกซ้ำๆกันคือจำนวนที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายคูณนั่นเองอันนี้คือความหมายของการคูณเรามาดูนะครับดูจากรูปนะครับ3คูณด้วยเศษ2ส่วน5เท่ากับช่องว่างหมายถึง3เท่าของเศษ2ส่วน5รู้จักคำว่าเท่าแล้วนะ3เท่าของเศษ2ส่วน5ก็คือเอาเศษ2ส่วน5บวกกัน3จำนวนเอกรินครับนักเรียนปิดเสียงนะครับเอกรินเธอเป็นหรือเปล่าเนี่ยใช้เครื่องมือเป็นหรือเปล่า นักเรียนครับ3เท่าของเศษ2ส่วน5คือเอาเศษ2ส่วน5มาบวกกัน3ครั้งนั่นเองนี่คือความหมายของการคูณนะครับดังนั้นเห็นคำว่าเท่าเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลยว่ามันคือการ เท่าคือการ เท่าคือการ
บวกครับ
เท่าคือการคูณครับเท่าคือการคูณเนี่ยพื้นฐานของเราเนี่ยค่อนข้างอ่อนนะครับนะถ้าครูแบ่งล่างไปสอนไล่มาตั้งแต่ป .3 ป .4 ได้ครูแบ่งล่างลงไปแล้วนะ คราวนี้เรามาดูนะครับจากรูปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เป็นรูปหนึ่งก็คือเท่าไหร่ครับ รูปหนึ่งคือเท่าไหร่ครับเศษส่วน
เศษ2ส่วน5ครับ
รูปหนึ่งคือเศษ2ส่วน5ใช่ไหมมีอยู่กี่รูปครับ
สามรูปครับ
ใช่คือเอาส่วนที่ระบายสีเศษ2ส่วน5เนี่ยมาบวกกัน3รูปนั่นเองนะครับเอาเรามาดูนะ เห็นไหมครับ3รูปเศษ2ส่วน5บวกกันหมดได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ
เศษ6/15ค่ะ
ฮะ เศษ6ส่วนอะไรนะ ไม่แม่นเลย เศษ6ส่วน เศษ6ส่วน
ส่วนห้าค่ะ
เศษ6ส่วน5นะครับเศษ6ส่วน5เห็นไหมไม่แม่นนะครับส่วน15นี่ไม่ใช่แล้วนะเศษ6ส่วน5อ้าวดูนะครับว่ารวมแล้วได้จริงไหม เห็นไหมครับเห็นไหมเอาทั้ง3รูปนี้ส่วนที่ระบายสีมารวมกัน มันก็จะเต็มอยู่1รูปใช่ไหมอีกรูปหนึ่งคือมันยังไม่เต็มนะระบายสีแล้วได้เศษ6เห็นไหมครับ6ส่วน5 5คือส่วนของ1ชิ้นนั่นเองนะ ก็จะได้เศษ6ส่วน5นะครับ นะครับเศษ6ส่วน5คือเศษส่วนชนิดใดครับ
เศษเกินครับ
เศษเกินก็ทำเป็นจำนวน
คละครับ
คละเห็นไหมมันก็จะได้1เศษ1ส่วน5จับมาหารกัน1เห็นไหมครับก็คือ1รูปเต็ม1เศษ1ส่วน5เห็นไหมครับรูปนี้หมายถึงเศษ6ส่วน5แล้วก็ หมายความว่าเป็น1เศษ1ส่วน5นะครับตอบได้ทั้งในรูปของเศษเกินแล้วก็มาเป็นจำนวนคละ นะ สังเกตคำตอบที่ได้นะครับเศษ6ส่วน5เป็นเศษเกินต้องตอบเป็น
จำนวนคละครับ
จำนวนครั้ง
จำนวนคละนะครับเห็นไหมครับยังใช้กฎเกณฑ์เดิมเวลาที่จะตอบนะ ตัวอย่างที่1นะครับ เรามาดูนะครับคราวนี้เราดูวิธีทำ เมื่อกี้เราได้คำตอบเป็นเศษ6ส่วน5ก่อนใช่ไหมเรามาดูซิถ้าเราดู3คูณเศษ2ส่วน5ทำให้ได้เศษ6ส่วน5ทำไมครับทำให้ได้เศษ6ส่วน5แสดงว่าเอา3กับ
สอง สองครับ
2 เห็นไหมเอา3กับ2มาทำไมกัน
คูณกันครับ
มาคูณกันมันก็ได้6เห็นไหม ดูนะครับเห็นไหมครับ3คือเศษ3ส่วน1ครูเคยบอกไว้ซึ่งพวกเราบางคนอาจจะลืมแล้วว่าจำนวนนับ นะครับจำนวนนับ เราสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้โดยให้ตัวส่วนเป็น
หนึ่ง
โดยให้ตัวส่วนเป็น1อย่าลืมนะครับว่าจำนวนนับสามารถเขียนเป็นเศษส่วนโดยให้ตัวส่วนเป็น1ได้นะครับมันก็จะได้เศษ3ส่วน1คูณกับเศษ2ส่วน5นะครับแล้วเราก็นำตัวเศษ3กับ2มาทำไมกัน
คูณกันครับ
เอามาคูณกันได้6เห็นไหมครับแล้วตัวส่วนการคูณตัวส่วนเราก็เอามันมาทำไมกัน
บวกกัน
คูณ
ตัวส่วนก็คือเอามา 1กับ5
คูณกันครับ
คูณค่ะ
คูณนะครับคูณนะครับเมื่อกี้ใครบอกว่าบวกครับ1คูณ5มันต้องได้5ใช่ไหมนะ เห็นไหมครับนะตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณกับ
ตัวส่วนครับ
ตัวส่วนนะครับแล้วก็ทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเช่นนี้นะครับสังเกตว่าต่างจากการบวกลบนะครับการคูณจะไม่เหมือนการบวกลบขอเน้นย้ำเลยนะครับทุกคนเห็นนะครับนี่คือวิธีทำนะครับ เอามาดูนะครับสังเกตว่าการคูณเศษส่วน ให้ นำจำนวนนับนะคูณกับตัวเศษเห็นไหมครับ3คูณกับ2นะครับ3คูณกับ2เห็นนะครับจำนวนนับคูณกับตัวเศษนั่นเอง ต่อไปนะครับจำนวนนับ เราเขียนในรูปเศษส่วนได้โดยตัวส่วนเป็น1เช่น3คือเศษ3ส่วน
หนึ่งครับ
3คือเศษ3ส่วน1นะครับ พอเข้าใจนะครับคุณครูขอผ่านไปตัวอย่างที่2นะครับ เศษ2ส่วน3คูณ9นะ เศษ2ส่วน3คูณด้วย9เดี๋ยวเรามาดูความหมายกัน นักเรียนครับมีส้มอยู่กี่ผลครับ เห็นไหมลูกว่ามีส้มอยู่กี่ผล
เก้าผล
เก้าผลค่ะ
มีส้มอยู่9ผลใช่ไหมมีส้มอยู่9ผล เศษ2ส่วน3คูณ9หมายถึง2ใน3ของส้มทั้งหมด9ผล เธอว่า2ใน3นะครับหรือเศษ2ส่วน3ของส้ม9ผลมันคือกี่ผลมีใครรู้บ้าง2ใน3ของส้ม9ผล รู้ไหมว่าคือกี่ผล
หกผลครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าส้ม9ผลนั้น เศษ2ส่วน3ก็คือเราเอาส้ม9ผลมาแบ่งออกเป็น3ส่วนเห็นไหมครับ3ส่วนส่วนละ3ผลเห็นไหมครับ1 2แล้วก็3เห็นไหมครับแบ่งส้มออกเป็น3ส่วนแล้วก็แรงเงาไปกี่ส่วนครับ
หกส่วนครับ
หกผลค่ะ
แรงเงาไป2ส่วนครับเพราะว่าคิดเป็น3ส่วนใช่ไหมนะแรงเงาไป2ส่วนซึ่ง2ส่วนข้างบนกับข้างล่างนี้ก็คือกี่ผลครับ
หกผลครับ
ก็คือ6ผลนั่นเอง นะครับดังนั้นคำตอบจึงเป็น6เห็นไหมครับว่าคำตอบข้อนี้เป็น6 2ใน3ของ9ผลคือ6ผล นะครับ ดูจากส่วนที่ระบายสีก็จะทราบนะครับ เป็นอันว่าเราทราบแล้วว่าเศษ2ส่วน3คูณ9เท่ากับ6นะครับตอนนี้เราได้คำตอบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับเศษ2ส่วน3คูณด้วย9เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำ ดูตรงนี้นะครับ เศษ2ส่วน3คูณด้วย9ทำให้ได้6ทายที่ทำยังไงให้มันได้6 ทำยังไงให้มันได้6ดูนะครับเอา2กับ9มาทำไมกัน
คูณกันครับ
คูณกัน2คูณ9ได้
18ครับ
2 คูณ9 ได้18ถ้าใครกลัวว่าจะงงก็
18 ค่ะ
เขียนเป็นเศษส่วน9ก็คือเศษ9ส่วน
หนึ่ง
ส่วน1นะครับ
หนึ่งครับ
9ก็คือเศษ9ส่วน1ถ้ากลัวจะงงก็เขียนในรูปเศษส่วนนะจำนวนนับนะครับ2คูณ9ได้18 3คูณกับ1ได้
สามค่ะ
สามครับ
ได้3นะครับนักเรียนจะเห็นว่ามันได้เศษ18ส่วน3ซึ่งเป็นเศษส่วนชนิดใด
เศษเกินค่ะ
เศษเกินครับ
มันเป็นเศษเกินก็ทำเป็น
จำนวนคละ
จำนวนค่ะ
จำนวนคละก็คือเอา18กับ3มาทำไมกัน
หารกันครับ
หารกันค่ะ
เอามาหาร18หารด้วย3ตอบเท่าไหร่เลยครับ18หารด้วย3ก็คือตอบ6เห็นไหมครับ ได้6เห็นไหมครับว่าคำตอบเหมือนกับรูปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับนี่คือวิธีทำซึ่งทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่าเอาตัวเศษคูณกับ ตัวเศษใช่ไหมแล้วก็เอาตัวส่วนคูณกับ
ตัวส่วนครับ
ตัวส่วน
ตัวส่วนเห็นไหมครับไม่เหมือนการบวกเศษส่วนเลยนะไม่เหมือนเลยนะ เรามาดูวิธีทำอีกวิธีทำหนึ่งนะครับนักเรียน วิธีทำทางด้านซ้ายคือเรานำตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนคูณกับตัวส่วน เรามาดูวิธีทำด้านขวามือนะครับต่อไปนี้ถ้าเห็นการคูณเศษส่วน นักเรียนต้องสามารถตัดทอนเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับการตัดทอนเศษส่วนอย่างต่ำนะ ก็คือเราใช้การหารจำนวนตัวเศษและตัวส่วนนะ การหารจำนวนตัวเศษและตัวส่วนต้องหารด้วยจำนวนที่เท่ากัน นะหลักการเหมือนกับการทำเศษส่วนอย่างต่ำ นะนักเรียนดูนะครับนักเรียนเห็นไหมว่ามีตัวเศษกับตัวส่วน ที่คูณกันคู่ไหนที่สามารถทำเศษส่วนอย่างต่ำได้2กับ3ได้ไหม ได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับทำเศษส่วนอย่างต่ำได้ไงเศษ2ส่วน3นะ2กับ1ได้ไหม ได้ไหม2กับ1
ไม่ได้
ไม่ได้นะ9กับ1ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้9กับ3ได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
ได้เห็นไหมครับ การทำเศษส่วนอย่างต่ำถ้าเกิดคูณนะครับเราสามารถตัดทอนทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยนำตัวเศษตัวบนกับตัวส่วนตัวข้างล่างนะครับมาทำเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองใช้อะไรหารในใจครับ9กับ3 ใช้อะไรหารในใจเอ่ย
สามค่ะ
สาม
ใช้3นะครับดูนะครับ นี่ทำแบบนี้นะครับเขียนใช้ปากกาแดงขีดนะครับตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนเห็นไหมครับตัวเศษกับตัวส่วนแล้วก็หารด้วย3ในใจนะครับ3 3 9แล้วก็3
หนึ่งสามครับ
3 1 3เป็นไหมเป็นไหมพอเข้าใจไหมครับตรงนี้นะตรงนี้สำคัญมาก
ก็
พอได้นะครับทำเศษส่วนอย่างต่ำโดยหารด้วย3ทั้งตัวเศษและตัว
ตัวส่วน
ส่วนครับ
ส่วนนี่แหละเขาเรียกว่าการตัดทอนเศษส่วนนะครับคือการทำเศษส่วนอย่างต่ำในใจนั่นเองนะ พอหารเสร็จปุ๊บตอนนี้ไม่มีแล้วนะเราก็นำตัวเศษกับตัวเศษมาทำไมกัน2กับ3
คูณกันครับ
มาคูณกันนะครับ2คูณ3ได้
หกค่ะ
หกค่ะ
6 นะครับ1คูณ1ก็ได้
หนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ
1นะครับนะครับ2คูณ3ได้6 1คูณ1ได้1นะครับก็คือเนี่ยครูเขียนให้ดูแล้วเห็นไหม จากเศษ2ส่วน3เป็นเศษ2ส่วน1จากเศษ9ส่วน1เป็นเศษ3ส่วน1นะครับแล้วก็จับคูณกัน ได้เศษ6ส่วน1แต่อย่าไปตอบเศษ6ส่วน1นะมันเชยมันเป็นเศษอะไรครับเศษ6ส่วน1เป็นเศษ
เศษเกินค่ะ
เกินครับ
เกินค่ะ
เศษเกินก็ทำเป็นจำนวนคละโดยจับ6กับ1มาทำไมกัน
หารกัน
หารกันครับ
มาหารกันนะ6หารด้วย1ก็ได้6นะครับ6หารด้วย1ก็ได้6นะอันนี้อย่าไปตอบเศษ6ส่วน1นะมันเชยมากๆนะครับโอเคนะครับซึ่งวิธีทางด้านซ้ายมือกับขวามือจะต่างกันนะครับเพราะว่าทางขวามือเราฝึกการ ตัดทอนเศษส่วนคือทำเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เห็นไหมครับว่าการคูณนี่จะเน้นตรงนี้คือจะต้องทำเศษส่วนอย่างต่ำให้เป็น สังเกตนะครับ การคูณเศษส่วนให้นำจำนวนนับคูณกับตัวเศษนะถ้ามีจำนวนนับปุ๊บเนี่ยมันจะต้องคูณกับตัวบนเสมอจำนวนนับจะคูณกับตัวบนไม่คูณกับตัวล่างนะครับ ข้อที่2จำนวนนับเขียนในรูปเศษส่วนได้นะครับ9ก็คือเศษ9ส่วน1นะครับเห็นแล้วนะครับว่าสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ 3การทำเศษส่วนอย่างต่ำในใจนะ ก็คือการตัดทอนเศษส่วนนั่นเองนะครับทางด้านขวามือนะเป็นการทำเศษส่วนอย่างต่ำในใจคือนำจำนวนนับที่เท่ากันไปหารทั้งตัวเศษและก็ตัว
ตัวส่วนค่ะ
ส่วนนะครับโอเคนะครับตัวอย่างที่2พอได้เนาะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวครูแคปหน้าจอไว้ให้ ตัวอย่างที่3นะครับเศษ1ส่วน2คูณกับเศษ4ส่วน5อ้าวลองมาดูซิว่าถ้าคูณแบบนี้ทำยังไง รูปนะครับนักเรียนตอนแรก เขาบอกว่านักเรียนครับเศษ1ส่วน2เนี่ยมันหมายถึงครึ่งหนึ่งบางคนไม่เคยรู้นะครับว่าเศษ1ส่วน2คือครึ่งหนึ่งถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะบอกว่า นะน้ำตาลซื้อน้ำตาลทรายครึ่งโลนะก็คือเศษ1ส่วน2กิโลกรัมนั่นเองนะครับ คำว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเศษ1ส่วน2นะ เศษ1ส่วน2คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของเศษ4ส่วน5เดี๋ยวเราจะมาดูว่าครึ่งหนึ่งของเศษ4ส่วน5เนี่ย มันจะตอบเท่าไหร่เรามาดูนะครับ รูปนี้คือเศษ4ส่วน5นะเดี๋ยวเราจะดูว่าครึ่งหนึ่งมันคือเท่าไหร่ ดูนะครับ ตอนนี้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมเราแบ่งครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเฉพาะส่วนเอาเฉพาะส่วนด้านบนทั้งหมดหรือด้านล่างทั้งหมดก็ได้คือครึ่งหนึ่งนักเรียนครับ คิดเป็นดูเป็นส่วนด้านล่างก็แล้วกันครึ่งหนึ่งเราเอาแค่ส่วนด้านล่าง ส่วนด้านล่างนะครับคิดเป็นส่วนที่ระบายสีเท่าไหร่ มีใครรู้บ้าง
สี่ค่ะ
เฉพาะด้านล่างนะครับส่วนระบายสีคิดเป็นเศษ อะไรครับ
เศษสี่ส่วน
เศษสี่
ห้าค่ะ
เศษสี่เศษสี่นะครับเศษสี่เศษสี่แต่ส่วนไม่ใช่5นะครับส่วนต้องเป็นอะไรครับทั้งหมด
ห้าค่ะ 10ค่ะ
จะเป็นเศษ4ส่วน10นะครับคำว่าครึ่งหนึ่งก็คือเฉพาะส่วนด้านล่างเนี่ยส่วนที่ระบายสีคือเศษ4แต่ส่วนก็คือส่วน10คือคิดจากทั้งหมดนะครับ นะครับส่วนระบายสีคือ1ใน2ส่วนก็คือแบ่งครึ่งคนละครึ่งด้านบนกับด้านล่างนะครับนะซึ่งส่วนระบายสีเนี่ย นะก็คือครึ่งหนึ่งก็คือเศษ4ส่วน10นั่นเองนะ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเศษ1ส่วน2คูณกับเศษ4ส่วน5มันได้เศษ4ส่วน10ซึ่งเศษ4ส่วน10มันจะไปได้เศษ2ส่วน5อีกครั้งหนึ่งทำไมถึงได้เศษ2ส่วน5เศษ4ส่วน10เป็นเศษส่วนชนิดใดครับ
เศษส่วนแท้ค่ะ
เศษส่วนแท้เราก็ทำเป็นเศษส่วนอย่าง
ต่ำ
อย่าง
เศษส่วน
ครับ
ต่ำ
ต่ำใช่ไหมครับ นะ4กับ10ใช้แม่อะไรในใจครับ
ไม่ห้าค่ะ
ใช้แม่อะไรตัดในใจครับ ใช้แม่
แม่สี่ครับ
1ได้ไงเรา4กับ10อ่ะ
แม่สองค่ะ
แม่2ใช่ไหมแม่2ไปหารนะครับ2 2 4 2 5 10นะครับ พอจำได้นะ สังเกตนะครับคำตอบเศษ4ส่วน10เป็นเศษส่วนแท้นะต้องทำเป็นเศษส่วนอย่าง
อย่างต่ำค่ะ
ต่ำนะครับนะอย่างต่ำนะภัทรวินลูกอยู่ในนี้ไหมไม่ได้ทำเป็นจำนวนคละนะลูกเศษส่วนแท้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ อ้าวดูตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ เศษ1ส่วน2คูณกับเศษ4ส่วน5เมื่อกี้ได้เศษ4ส่วน10ใช่ไหมแสดงว่าจับมันทำไมกันลูก จับ1กับ4มา
คูณกันค่ะ
คูณกัน
คูณกันค่ะ
ตัวเศษคูณตัวเศษนะ2กับ5ก็เอามา
คูณกันค่ะ
คูณกันค่ะ
ตัวส่วนคูณตัวส่วนใช่ไหมครับตัวส่วนคูณตัวส่วนก็จะได้เศษ4ส่วน10นะครับ ซึ่ง เราก็เอาเศษ4ส่วน10มาทำเศษส่วนอย่างต่ำโดยการหารด้วย
สองค่ะ
หารด้วยสอง
สองครับ
เห็นไหมครับเนี่ยเมื่อกี้ครูให้เธอคิดในใจใช่ไหมแต่พอแสดงวิธีทำครูเขียนให้ดูนะครับปกติก็คือเราสามารถคิดในใจได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาเขียนว่าหารด้วย2ทั้งเศษและส่วนก็ได้นะครับ มันก็จะได้เศษ2ส่วน5เป็นคำตอบนั่นเอง ต่อมา มีวิธีทางขวา ทายซิว่าครูจะให้ทำอะไรก็คือถ้าเป็นไปได้เราควรที่ ทำไมครับ
ทำเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ
ใช่ครับเขาเรียกว่าการตัดทอนเศษส่วนการตัดทอนเศษส่วนก็คือทำเศษส่วนอย่างต่ำในใจนั่นเองทำตัวไหนครับ1กับ5ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ แล้วทำตัวไหนครับ
สองกับสี่ค่ะ
สี่สี่กับ
2กับ4นั่นเอง2กับ4 2กับ4ใช้แม่อะไรในใจ
แม่สอง
ไม่สองค่ะ
แม่ 2นะครับเราใช้แม่2ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม2กับ4ครับใช้แม่2ในใจ2 2 4 2
หนึ่งสองครับ
สอง
2 1 2 2 1 2พอเข้าใจนะพอเข้าใจนะตอนนี้ก็ได้แล้วตัดทอนเศษส่วนได้แล้วนะครับ ก็เมื่อตัดทอนเศษส่วนได้แล้วเมื่อไม่มีอีกแล้วเราก็จับมันมาทำไมกันเลย
มาคูณกัน
คูณกันค่ะ
จับมันมาคูณกันนะครับ ก็จะได้เศษ1ส่วน1เห็นไหมเศษ1ตรงนี้ตัดทอนแล้วส่วน1นะครับคูณตรงนี้ตัดทอนแล้วเศษ2ส่วน5นะครับแล้วเราก็จับมันเศษคูณเศษส่วนคูณ
ส่วนค่ะ
ส่วนค่ะ
ส่วนครับ
ส่วนคูณส่วนก็ได้เศษเท่าไหร่ลูก
เศษสองส่วน
เศษ
เศษสองส่วนห้า
ห้า
เศษ2ส่วน5นะครับเห็นไหมครับนะดังนั้นนักเรียนจะต้องกลับไปทบทวนนิดนึงนะครับคือเน้นเกี่ยวกับเรื่องการตัดทอนเศษส่วนให้เป็นนะครับวันนี้ ครูก็ดีใจด้วยนะครับว่าวันนี้เราจะไม่มีแบบฝึกหัดนะครับเพราะว่าครูจะเน้นให้เธอเนี่ยเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ดูข้อสังเกตนะครับการคูณเศษส่วนให้นำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณกับ
ตัวส่วนค่ะ
ตัวส่วนค่ะ
ส่วน
ตัวส่วนนะครับนะ สองสำคัญนะครับด้านขวามือการทำเศษส่วนอย่างต่ำในใจคือนำจำนวนที่เท่ากันไปหารตัวเศษและตัว
ตัวส่วนค่ะ
ส่วนครับ
ตัวส่วนนะครับ แบบนี้นะครับนะเดี๋ยววันนี้ครูจะแคปหน้าจอไว้ให้เธอจะเซฟเก็บไว้ดูก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจึงจะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ สรุปความรู้นะครับ เดี๋ยวก็ไปอ่านเองกันแล้วกันนะเดี๋ยวครูแคปหน้าจอไว้ให้ มีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ การคูณเศษส่วนเบื้องต้นมีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมลูกมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับไม่มีแล้ว การบ้านเก่าการบวกเศษส่วนเป็นไงบ้างแต่ว่า เท่าที่คุณครูตรวจนะครับ ครูต้องบอกเลยว่าคนที่ ทำมานะครับถือว่าใช้ได้นะการทำงานใช้ได้ แต่ก็จะเป็นห่วงนะครูขอย้ำเลยว่าเรื่องการหาคอรนอต้องระวังนะครับอย่าหาคอรนอเยอะบางคนหาคอรนอผิดบางทีคอรนอแค่30เองแต่เธอไปหาได้ต้อง180ได้ต้อง300นะครับอันนี้ทำให้เราทำแบบฝึกหัดแล้วมันผิดนะครับตอนตอบอีกทีนึงก็น่ากลัวนะครับหลายคนได้เศษส่วนแท้ไม่ตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอันนี้ต้องระวังมากๆนะแล้วบางคนได้เศษเกินก็ไม่ตอบเป็นจำนวนคละสังเกตว่าครูจะวงแล้วก็จะบอกว่าให้เปลี่ยนตลอดดังนั้นเธอต้องคอยดูให้ดีนะโอเคครับใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะมีแบบฝึกหัดกันแน่นอนทุกคนคอยติดตามนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ คร
ครับออกได้เลยคัรับครับ
บ